สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พาโชคครับ เมื่อนี้ส.พาโชคก็มีโอกาสได้ไป เยี่ยม คอกแบะของคุณสุนทรครับเป็นหยังส.พาโชคจังมา ที่คอกแบะของคุณสุนทรครับเพราะว่าคุณสุนทรเนี่ยเพิ่นเป็นผู้หนึ่งที่โชคดีครับ ในงวดที่ผ่านมาหรือหลายๆงวดแล้วว่าซั่นครับอันนี้ส.พาโชคก็เลยสิมาหาเลขแนวทาง ไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละครับ
ภายในปีหนึ่งนะคือทุนแล้วที่เหลือคือเป็นกำไรเหมือน
กำไรนี่แหละแรงวุ่นๆสิล่ะติ
ครับผม ครับ ครับ ผมว่ามันเห็นเร็วกว่างัวครับ
โอ้
แพะปีละสองเทื่อออกลูกครับ
ออกลูกปีละสองเที่ย
ครับผม เทื่อละสองโต
โอ้มันออกเที่ยละสองตัว
ครับผมมันเลยได้ไวครับ
โอ้มันออกลูกแฝดย่างน้อยบ่นี่สองตัว
ครับ ถ้า
หรือมีหลายกว่านั้นบ่
สามก็มีครับบางแม่สามตัวครับ
บ่ โอ้
ครับผมเนี่ยที่เห็น
มันข้าวเดียวตัวนี่
ปีนึงมันก็เห็นผลเลยครับได้ไว
โอ้เป็นในอันนี้เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนี่เนาะ
ครับ
อันนี้เลี้ยงเขาเอิ้นเลี้ยงแบ้เนาะ
ครับ
เลี้ยง
เลี้ยงแพะเนื้อครับ
แพะบ่นี่
แพะอันนี้
แพะเนื้อกับแกะครับ มันมีแกะนำ
เอ้า
มีแกะ
ทดลองเลี้ยงแกะ
นั่นแกะซุ่ม
อันนั้นคือ
โอ้มีแกะกับแพะบ่
ครับผม
ขนปุยๆนั่นคือคือแกะ
แพะ นี่
ตัวขาวนะครับ
โอ้พูดหน่อยที
ครับ
ซุ่มขาวเป็นแพะ
มันจะมีพันธุ์ผสมพันธุ์บ่อก็มีบ่อเลือดสูงเลือดร้อย มันมีหลายอย่างอันนี้คือพันธุ์ผสมครับ
โอ้
ผสม
โอ้
เฮาซื้อมาในราคาบ่แพงตัวหนึงก็ความลูกในท้องครับ ความจะคลอดนะความจะออกแล้วก็คือว่า 4,500
อืม
แต่ตอนนี้บ่ได้แล้วมันแพะขาดตลาด 5,500ตอนนี้ณเวลานี้
โอ้ความหมายในลักษณะไอ้ที่เขามารับเฮาส่งเลยก็ได้แมันบ่ส่งเลย
เขาเจ้ามารับซื้อเฮาเองครับ มีตลาดรองรับครับ
โอ้
บ่ได้ไปตลาดแพะคืองัวครับ ว่าแต่มีตัวผู้ให้เขามีตัวมีแพะขายให้เขา
อ๋อแต่มีแพะขาย
ครับผม
โอ้
ตลาดบ่ได้ยากเลยบ่ส่ง
บ่ได้ยากครับบ่ได้ยากครับบ่ได้ไปประกาศขายยากเขาเจ้าเรียนมาเอาเองครับ
โอ้อันนี้เป็นอาชีพที่น่าสนใจเด้อเนี่ย
มันแพนี่แหล้วเดือนปีหนึ่งสองเที่ยนี่แหล้วมันน่าสนใจเนาะ
ครับนี่แหละคือกำไรครับ
นี่แต่กำไรมันบ่แล่นอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ ครับผม
ไปตรงพุ่นก็ได้เจ้าผู้สายังสิเห็นครับ
ส่วนเพื่อนมันดีใจ
เจ้าบงผู้สามันจะมันจะเย็นนะเจ้า
มีความสุข บ่ได้เลี้ยงยากคืองัวคือควายครับคิดว่าเฮาเลี้ยงหมา
โอ้
อีหลีครับคือว่าเฮาเลี้ยงหมาคือกันเลยครับคือว่ามีความสุขอยู่กับมันคือเลี้ยงไก่คือบ่ได้คืองัวควายดิ
มันก็เป็นแต่มีความสุขอยู่
ครับ
ความหมายเบิ่งดูเฮาสบายๆนะเนาะเยอะไหม
ครับเด็กน้อยก็มาเล่นน้ำลายเด็กน้อยอยากมาเบิ่งแพะเบิ่งแกะครับ มีความสุขเด็กน้อยก็ได้ถ่ายรูปกับมัน
อ๋อ
ผลผลิตได้ไว
นี่เขาว่าซิวๆตัวนี้
ไปย่างไปทั้งพุ่นโน่นเสียบัดนี้ไป
ครับ
ย่างไปเบิ่งโน่นหมู่เฮา
แต่ว่าถ้ามีผักกระถินบ่ได้ย่างน้ำมันยากวางไว้หม่องนี้มันมาเองเลยครับ
โอ้ถือกินผักกระถินมาเลย
ครับถ้าเมื่อใดอยากให้ทำนี่เอาผักกระถินให้บอกผมล่วงหน้าผมเอาแต่ผักกระถินมากวางไว้ให้มันนี่
บ่
เวทเดียวมันบ่
บ่ได้ไปย่างน้ำก้นมันยาก
โอ้
เทคนิคก็คือว่า
กินฮอดเปียกคือว่าอั่นบ่
ครับหุ่นแทบเปลือกหมดเลยครับ
โอ้ เอาขึ้นจะขึ้นเลี้ยงดีแต่ว่าเลี้ยงง่ายท่าน
ต้นผักต้นมันก็เอาไปเฮ็ดฟืนครับอย่าเผาถิ่ม
อืมงานรุ่นนี่เฮ็ดสวนผักกฐินอย่างเดียวแต่เลี้ยงแพะนี่เนาะ
ครับ ผักกระถินแกะไว้เป็นชามเลยเดี๋ยวนี้
อืม
แกะไว้แกะไว้ก็จีผมปลูกไว้หมด
แกะเอาหยังมัน
เอาในมาไว้แต่
ไว้จะปลูก
ซ้ำมาวานหน้า
โอ้เอาไว้ทว่าแบบนี้เนาะ
ระยะเวลา1 ปี 2 เดือน
มันออกแต่ละสองตัวสามตัวครับ
โอ้ ปีกว่าๆนี่ปี2 เดือนนี่นะ
ครับผม
ได้แพ้หลายปานนี้โอ้ยหิบเลี้ยงเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้
สามตัวก็ได้บ่ต้องเอาหัวอาหารเสริมก็ได้เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
เลี้ยงนี่เฮาก็บ่ได้มีหัวเอาหงอาหารนี่ยังแม่นบ่
บ่ครับบ่ได้มีอาหารเสริมบ่มีอิหยังเลยครับ
โอ้
เลี้ยงธรรมชาติล้วน
ตามที่พ่อแม่พี่น้องมองเห็นอยู่ทั้งหน้าเพิ่นก็มีแต่แพะแต่แกะล่ะครับของเสี่ยสุนทร นะครับเพิ่นก็อยู่พี่ล่ะอยู่ทั้งวัดสร้างพี่ล่ะมองเพิ่นเลี้ยงก็ได้แต่ทำเลเพิ่นก็ ดีมากทั้งนี้ก็สิเป็นการ นะครับ
โอ้เหลียวเห็นมันห้วยด่านบ่หั่น
ๆครับผมด่านหน้าปังครับ
ด่านนะครับ เพิ่นเฮ็ดหน้าปังเขียวชอุ่มเต็มอ้อมทีบ
โอ้หน้าปัง มันบ่ไก่ตัวนี้หน้าปัง
นี่นะครับ
สิ
ทำเลเลี้ยงเราดีเรามีหน้าอยู่ทั้งพี่ก็พอดีโอ้ได้จังหวะเราก็เลยลองทดสอบเบิ่งได้ผลผลิตเกินคาดครับ ปี 2 เดือนนะครับมีแพะมีแกะเพิ่มขึ้นมาเป็นถ้ารวมแล้วทั้งบ่ ทั้งเขาขายไปนี่30 ตัว
ครับ
เริ่มจากลงทุนคือ5 ตัวนะครับตัวเมีย4ตัวผู้1
ครับ
วันนี้ไปทายสูงสูงมองหนูเฮา
ก็มีซื้อมาเพิ่มอีกสองแม่สามแม่จังซี้ครับซื้อเรียกเอาตอนมันท้องครับมันจึงจะเห็นผลผลิตไวครับ
อ๋อ
แม่นบ่เอาคันเฮาไปซื้อตัวท่องนี่สิแพงก็ตัวบ่ท่องบ่บัด
ครับ ครับผมมันจะต่างกันบ่เท่าใดครับต่างกันบ่เท่าใดดอก
บ่
ตัวทองเขาระบุเอาเลยอีกเดือนหนึงคลอด2 เดือนคลอดจังซี่ครับ
โอ้ระบุได้เลย
ครับผมเลือกเอาเลย
ปกติมันท้องจักเดือนมันคลอด
5-6 เดือนอยู่ระหว่างนี้ครับ
โอ้5-6 เดือน
ครับผม
โอ้เขาท่าไป
แล้วบัดนี้ โดนไปไหนพ่อขายสมมติว่าเริ่มจากเฮาเลี้ยงจากคลอดเลยนี่
นับไป5 เดือน6 เดือนจำหน่าย6 เดือนจำหน่ายครับ
6 เดือนจำหน่ายสิได้โตประมาณเท่าไหร่เอาลองสี่มึงดู
ครับผม
มัน
ตัวหนึ่ง25 ถึง 30 โลครับ
โลละ 140 บาท
25 ถึง 30 โล
ครับโลตอนเมื่อก่อนโลละ120ตอนนี้140แล้วครับ
เอาแพงขึ้นมาตัวนี้
แพงขึ้นครับ
บาทโต
คนบริโภคดีแล้วครับตอน
ใบไม้ใบไรใบเอียงมันกินเรียบตัวนี้
กินหมด กินเลี้ยวครับอันนี้
โอ้มันก็เลยเลี้ยงง่ายเนาะ
ครับผม
อืม สีอ้วนดีอยู่ด้วยนี่เนาะ เบิ่งลักษณะแล้ว
ครับ
ได้ให้หัวอาหารมันบ่นี่
บ่ครับ
อ๋อธรรมชาติเบิด
ถ้าบางคอกเพิ่นให้หัวอาหารมันก็จะเหลี่ยมกว่านี้ครับ มันคือว่าแต่ว่าเราต้องลงทุน
มันสิเนี่ยเนาะกล้องก็นี่
ครับผม
โอ้แต่ว่าแบบนี้น่าจะดีกว่านี่
ธรรมดาเลี้ยงอยู่ในฝุ่นเด้ครับปล่อยไปในฝุ่นแต่ว่าตอนเย็นนี่ผมมีสวนมันต่างหากเด้
โอ้มีสวนมันอยู่พุ่น
ครับตอนแรกคือมันเลี้ยงหน้าหยาดหน้าป่า
โอ้อันนี้หน้าเพิ่นเนาะ
ครับผมหน้าผมอยู่
โอ้หน้าเฮาอยู่ทางพุ่น
ครับ
เฮาก็ต้อง
39ไร่ครับ
โอ้39ไร่
ครับ
โอ้ยพื้นที่เหลือกินเลยตัวนี้
หน้า ปูสิงเลยนี่หน้าปูสิงเลยครับ
โอ้โหบ่โอ้ บ่ได้แท้แม่น
มรดกเพิ่นนี่ล่ะ
เอาแบบบันไดแท้แม่นหน้าเราอยู่นี่
เพิ่นครับเพิ่นให้ ทำมาหากินครับ ก็พอแล้วว่าเฮ็ดไว้ให้ส่ำนี้เฮ็ดต่อเติมเอา
อันนี้แกนั่นก็มาเล่นมาหัวน้ำเหล้านี่ล่ะอยู่เฮียนพุ่นน่ะ
ครับ ครับผม ครับ
อันตัวเป็นน้องชายของไอ้อิหยังก่อน
ไทพอนบ่ครับ
ตะพอนบ่
ครับผมเล่าอยู่อิสราเอลตอนนั้นล่ะสปอนเซอร์ผมผู้หนึ่งครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ยังอยู่
อิสราเอลอยู่ครับ
อิสราเอลนัวตะพอน
ครับผมนั่นล่ะสปอนเซอร์คือว่าอยากมีโครงการหยังเสนออ้ายกับหลานอยู่เมืองนอก
อืม
ครับผมเขาก็ให้ทุนมาเฮาก็บริหารเอาครับ
อืมโอเค
เขาเฮาเฮ็ดได้เขาก็สนับสนุนเฮา
อ๋อโอเคโอเค
กับอีกแนวหนึงเฮาสิบ่ได้ลงทุนหลายปานงัวปานควายนี่แหล้วเนาะ
บ่ งัวยังได้อัดเฟียงนี่ครับ
เนี่ยโอ้
นี่บ่อัดเฟียงกว่าละ
โอ้
14-15 บาทนี่ครับ
พูดน่ะ
ครับผมแต่ว่าแพะนี่บ่
โอ
ได้
้
ปล่อยตามสบายเลย
บ่มีเลยครับครับ บ่ได้มีหยังแค่ผักกฐินกับปลูกหญ้าลูซี่ไว้ หญ้าหวานอิสราเอลก็ได้หญ้าเนเปียก็ได้บดให้มัน
อืม
มันก็บ่กินดีคือ
บ่คือหญ้า
คือหญ้า
หญ้าครับ
โอ้
มันก็กินได้อยู่นะบ่กินดีครับ ผักบุ้งแห้งก็มีส่วน
ผักบุ้งแห้งก็กินหาแนวไปเอา
นั่นแหละ นั่นแหละมันมากที่สุดคือ ผักบุ้งแห้งครับ
ครับ ไปจัดมาเลยกองจุ้มๆอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย
ครับ ได้ครับผมธรรมดามาเอาอยู่สะพานหนองบัวบานสะพานข้างล่าง
ครับ อันนี้เพิ่นดึงขึ้นให้แล้ว
ครับได้เลยโอ้ยขอบคุณมากๆครับ
เขามีแต่หอบขึ้นหอบขึ้นใส่รถซื่อ
แล่นเข้าไปทาง
เมื่อก่อนบ่ใครมีคนปลูกครับบ่มีคนเลี้ยงผักกฐินหลายครับ
อืม
นั่นบ่
ตอนนี้ผักกฐินอยู่ข้างทางแทบจะบ่มีแล้วครับ
อืม
ทุกหมู่บ้านครับไปสังเกตครับ
โอ้ที่เห็นรถเอ็นเขาไปจอดเก็บผักกฐินแม่นเหล่านี้แนวนี้ตัว
ครับ แม่นครับ
เขาเจ้าฟันใส่รถไปหั่นน่ะ
นี่บัดใดเนาะ
ครับใช้ซาเล้งมาใช้ปิกอัพมา
อืม
เจ้าว่าผมก็สงสัยอยู่อ้าวเขาเจ้าฟันไปหยัง
โอ้โอ้
ครับ
คือว่าฟันไปยังไงเด้
ที่แรกว่ามันเขาเจ้าไปเลี้ยงหมูห้วยหมูมันคือสิกินจังซี่
บ่ครับ หมูผมทดลองเลี้ยงแล้วบ่ผ่านเฮาซื้อหัวอาหารซื้อห้ำ
กินดี อืม
แต่
มันยุ่งยากคือว่าล่ะเนาะ
มันลงทุนหลายกำไรน้อย
อ้าว
อืม
ครับ
สุดยอดสุดยอด
ลงทุนลงแรงหลายหมูเนาะ
ครับครับ
อาจารย์นี่แหละก็เป็นแนวทางอีก แนวทางหนึ่งนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหาว่าสิเฮ็ดอีหยังน้อมาจากเมืองนอกเมืองหน้าบ่คือว่ามาแต่ทำงานเมืองไทยกรุงเทพบ่คืออยากมาอยู่น้ำบ้านน้ำซองว่าสิเฮ็ดอีหยังนะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งจากเสี่ยสุนทร
โอ้
เสี่ยสุนทรให้แนวทางสำหรับ
แนวทางการประกอบอาชีพ
การที่ทำ อาชีพสักอาชีพหนึ่งนะครับการนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอาชีพที่พ่อแม่พี่น้องก็ลอง เป็นอาชีพที่บ่ได้ลงทุนหลายนะหยิบจับได้เนาะ
ครับคันอย
หยิบถึง
ครับผม
ากเป็นเกษตรกร
ยื้อถึง
ครับผมลงทุนมาหลายแล้วก็เห็นผล
ก็ อืม
แม่นมันเป็นอาชีพที่ลงทุนมาหลายการที่ซื้องัวกับแพงเอาให้
งัวได้ตัวเดียวครับแล้ว2-3 ปีจังจะได้เห็นผลครับถ้าจะตั้งท้องถ้าจะออกลูกถ้าจะใหญ่แต่แพะนี่
งัวแม่นตัว
บ่ถึง ได้ปีเดียวก็ได้ทุนคืนครับ
อืม แรงก็บ่ได้ลงหลายหน่อยเนาะทุนก็บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้
มันมีแต่ถลัดมันซื้อยังถลัดมันนั่นบ่
ลงหลายอืม
ธรรมดาบ่ได้มาเลี้ยงอยู่ข้างในครับ
บ่
ก็เอา
อันนี้มาปล่อยรีแลกซ์ผ่อนคลายธรร
โอ้เห็น
<laughs> ธรรมดาไว้คอกเล่นบ่
มดา ไว้ค้างไว้ผลมันมีตะข่ายลวดต่างหากครับ
โอ้ ครับครับ มันต้องใส่ตะข่ายเนาะคันเลี้ยงซุมนี้เนาะ
ครับตะข่ายครับสำรวจน้ำ6 เซนมันหลอดครับ
อืม
เอาบัดนี้ที่มาหันเหเขาเลี้ยงไม่ได้บัดนี้อันนี้นั่นไปแล้วตัวนี้เก็บข้อมูลไว้แล้ว
ครับผม
ที่มาหันเหเขาเลี้ยงไม่บัดนี้ที่มีแนวถาม ไปเอาเลขมาใส่งวดวงหนึ่ง เป็นหยังคือได้ทั้งบนทั้งล่างแต่คือเป็นแต่เงินแถวมาแบ่งมาปั่นในเพียง
<laughs> เลขอายุดอนหน้านี่นะครับ
เอ้า
อยู่เพิ่นนิสานมีปุ่มอยู่หน้า
พุ่มบอก
ครับผมแต่ว่า มันเป็นจังซี่ว่านี่บางทีเฮาฝันคิวอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้มีเวลาซื้อก็มี
<laughs> โอ้ฟันเอาตัวนี้
ครับ ฝันเอาครับส่วนมากอยู่เพิ่นมีภูมิอยู่หน้านี่ครับนั่น แต่ว่าจะได้เฮ็ด ให้เพิ่นมาอยู่ศาลพระภูมิครับเพิ่นฝัน
อืม
อันนี้ขออนุญาตเก็บเสียงเด้อผมบ่ได้เก็บภาพเด้ออันนี้เด้อบ่ได้เก็บภาพบ่ได้ถ่ายหน้าตาดอก
เพิ่นบอก ครับผมครับครับผมครับ
อืม
อันนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้คือ ก็เลยว่า ขอโอกาสหลังจากที่มาถ่ายถ้ำนี่ก็เลย
ครับครับ
ว่ามาอยากขอตัวดีนำได้
ได้โอกาสได้โอกาส
ครับ
โอกาสพอดีนะ
ครับ
วันนี้ซึ่งงวดที่แล้วนี่สื่อซึ่ง เมียดอกเว้าสู่ฟังจังว่ารู้ดอกเมียเว้าสู่ฟังบ่รู้เลย
ก็ได้ตัวดีอยู่ครับงวดที่แล้วก็ได้
อืม
แต่งวดนี้ก็บ่รู้ฝันว่าได้เห็นหน่อไม้หลายพี่สาวก็เลยตีเป็น4774
โอ้งวดนี้
ครับผม 4774 4664นี่ล่ะ
โอ้ย
กับ4994มันมีซ้ำนี่ครับ เพราะว่ามัน6กับ9มันตัวเดียวกันแต่ว่า64ก็จะบ่ออกคิดว่ามันเป็นปีใหม่ถ้าออกเจ้า
อืม
64มันออกแล้วนี่
มือเจ๊ง 64มันเป็นพศใหม่เจ้า
อืม
ครับ
มือเจ๊งถ้ามันออกนะ
เออพอคนอ๋อแมนพอ
แม่นบ่ มันจะเป็น46หรือว่า9449
อ้าวว่ามีเหตุผลเลยเว้ยมันเนาะ
อื ม
ครับ
เพราะมัน
เอาไป
แต่ว่าผมมัก 4774
อาจจะกลับหัวเนาะ
4774
ครับผมไปซื้อลอตเตอรี่มา74
โอ้
อ้าวเป็นแนวทางที่ดีเด้นี่เนาะ
ครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดแต่ว่าเฮาได้ตัวนี้นะ
เอา
โอ
มันบ่
้
ครับผม
มีไผฮู้จักคนนี่เดี๋ยวนี้จังว่าได้ว่า
ครับแม่นแต่ฮู้ก็จะซื้อแล้วแม่นว่าซั่น ถ้าฮู้ตัวใดผมสิขายแพะกับงัวไปซื้อแล้ว
โอ้ ฝันว่าไปเก็บหน่อไม้ติ
ฝันว่าเห็นหน่อไม้สังล่างอยู่จังซี่
โอ
อืม
กำลังจะไปเอามาแกงที่ผมเลยตื่นขึ้นก่อนไปก็เลยสอนสู่พี่สาวฟัง
้
อืม
โอ้
ว่าเย้ยถ้าเลขหน่อไม้มันเป็นตัวใดเพิ่นเลยบอกผม 7447ผมก็เลยไปเสี่ยงเบิ่งแฟนผมก็เลยฝันดีว่าผม
โอ้
ก็ได้ประคอแล้วประคออีกนะ
โอ
ครับฝันว่าตำรวจผมจำตำรวจจับผมคืองวดที่แล้ว170นะ70งวดที่แล้วฝันคือกัน
้ อืม
บ่
70ครับแต่ผมเสียง70นี่คือว่าฝันว่าตำรวจมาจับ
โอ
โอ้ ครับผม
้
บัดนี้เท้าความไม่ยักน้อยเนี่ยบัดนี้
ครับผม
งวดที่แล้วนั่นฝันอีหยังพอได้ซื้อ70
เพิ่นมาบอกอยู่นี่ล่ะเพิ่นมา
บอกเป็นโตเลยติ
บอกเป็นตัวเล่นบ่
ครับเพิ่นมาล่ำเป็นล่ำถวาย บัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าถอยไปที่170ก่อน
โอ
เพิ่นบอ้กจังซี่
ว่าจังสั้นเลยนี่
บอกเป็นตัวเลยต้น
ครับ ผมก็เลยเขียนไว้170บัดนี้170 70 71 1001มันคือบ่ค่อยออก
ล่ำถอยนี่คือในฝันบ่
อืม
ในฝันล่ำถวายมิ
บ่เป็นเรื่องจริงกันบ่โอ
บ่แม่นเรื่องจริงคือเพิ่นล่ำถวายอยู่แบบนี้นะ
้ ครับ
ครับอยู่ศาลพระภูมิศาลตะปู
อืม
บ่
ครับแล้วเพิ่นบอกว่าให้ถอยไปที่170ก่อนเพิ่นบอกผมถอยหลังขึ้นไปนะ
อืม อืม
ผมเลยมาเสี่ยงเลขเป็น170กับ1771กับ7007
แล้วมาฝัน
1001เนี่ยบ่เสี่ยงมันออกยากเปอร์เซ็นต์ยากครับ
<laughs> แม่นอยู่
ก็เลยมาเสี่ยงเบิ่ง
แม่น
เพิ่นก็เลยฝันว่าตำรวจมาจับครับ
ฝันว่าตำรวจจับ
อืม
ครับก็เลย
ก็เลยลองมันก็น่าว่าติ
ก็เลยลองเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าอันของมื้อนี้เห็นบ่แน่นอนดอกว่าเนาะเว้าแล้วเฮาก็ให้แนวทางกัน
ครับครับ ครับผม
เว้าสู่กันฟังให้แนวทางกันไปเพราะว่า
ครับ ครับ
อย่าลืมว่า ไผกับฝันได้คือกัน
ครับมัน10คนกับ10 โตครับความผู้ใดก็เสียความฝัน
โอ้ยมันเปลี่ยนซั่น
อืมแมนแมนแมนเลยถูกต้อง
ไผมันนั่นวะครับ ครับผม ครับ
สาเหตุที่มามื้อนี้มาหาเสี่ยคือได้ยินข่าวว่า มีโชคมีลาภแน่อาจสิบ่มากมายอิหยังดอกแต่ว่าก็
ครับ
มันก็ คนที่ฝันแล้วถือเลขมันหน่อยอยู่ดิ
ครับครับ
ห่วยหน่อยนี่
ก็เลย มาขอแนวทาง
แต่ภูมิอยู่หน้าเพิ่นดีอยู่มีศาลพระภูมิอยู่แต่ว่า
อืม อ๋อ
งัวควายไปอันนั้นเพิ่น มันไปกินน้ำอยู่นั่นบัดเลยจะขอเพิ่นใหม่ว่าจะเฮ็ดสร้างให้เพิ่นใหม่
บ่
ครับผม
อืม
โอ้ ความหมายคัน คลิปนี้เนี่ยคันออกไปมีคนได้โชคได้ลาภมามีผู้สั่งซอยโรที่สาร
<laughs> ครับผม
โอ้ยมันก็ท่านที่เลิศแล้วเนี่ย
ศาลพระภูมิครับ
อืม แน่นอนเลยถ้า
เอียงก็4774
ครับผม
มีตัวกันตัวใดว่าเอาเป๊ะๆรถบ่7447รถบ่เสีย
46กับ 49นำนะครับ
โอ้โอ้ 46กับ 49
46กับ 49 นะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางมึง
แต่ที่เน้นๆคือ 4774เนาะ
ครับผม
เน้นนี่เน้นๆคือ4774
4774 ครับผม
ครับผม
เอาทั้งเทิงทั้งล่างไปนำเลย
ครับผม
คือแล้วแต่
จะตะมัก
ผู้สิซื้อเนาะแล้วแต่ผู้มักครับ
ผู้จะตัดออกก็ตัดก็ได้ครับ
ครับคันบ่มักก็ตัดลงหมดคือว่า
ครับ
<laughs>
<laughs> เอาตัวมัก
งวดที่แล้วนี่บ่แม่นธรรมดาได้ทั้งบนทั้งล่างบ่แม่นธรรมดา
อืม อืม
นะแต่งวดนี้ก็เลยว่าโอ้ก็เลยมาขอแนวทางนำกระเทียผู้อื่นเพิ่นมีโอกาสเฮาก็ถือว่าเฮาเป็นสะพานบุญแล้วก็ผู้ที่ให้ก็ถือว่าคันมีโชคมีลาภก็ได้บุญไปนำเด้
ครับ ครับ ครับ
สร้างบุญสร้างกุศลไปนำกัน
เอาแนวนี้ได้กุศลนี่
ครับผม
ได้กุศลคันหมู่เพิ่นได้โชคนำเนี่ยเฮาได้กุศล
ได้กุศล
แต่สิ่งที่เรามองบ่เห็นเราก็
หลาย
โอ
บ่รู้เนาะ
้ยแนวมองบ่เห็นเนาะฮะ
แม่นแม่น
แต่ว่าถ้า
จักสิว่าไง
จะ ก็เชื่อความคิดความฝันเจ้าของแล้วไว้
ครับ
มันใจไผมันใจมัน
ต่างคนก็ต่าง
มันครับผมบ่ว่าผู้ใดเลย
ต่างคนก็มีความมั่นใจเนาะครับ
ครับครับ ครับ
เอาตัวมีหยังที่ถามบ่สอพาโชคเจ้า
เอาว่าแล้วเพิ่นก็ที่โอเคแล้วเป็นเลขแนวทางเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับโอ้เสี่ยเจ้าของฟาร์มและฟาร์มแกะเฮาก็ได้ที่ให้แนวทางโอ้ฟาร์มงัวก็มีครับ
ฟาร์มงัวพร้อม
ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากมาศึกษาเกี่ยวกับ การทำการเกษตรเนี่ยครับเป็นเกษตรกรตัวจริงคือเกี่ยวกับเลี้ยงแพะเลี้ยงแบะเลี้ยง งัวก็มาปรึกษาได้ครับเพื่อพี่น้องอาจจะได้แนวทางในการประกอบอาชีพครับ
บ่แม่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เฮาก็เฮาขายบ่หรือให้เพิ่นไปหาเอาเอง
ตอนนี้แต่ว่ามีอยู่ครับมีหม่องที่จะสั่งครับ
โอ้กลับมา
คือ
เพิ่น
ปรึกษาได้
มาปรึกษาได้ครับแนะนำให้ได้ครับยุดนี้มีแต่จะซื้อเพิ่มครับ
มาปรึกษาได้ครับครับ
บ่โอ
ครับผมบ่ได้ยัง
้ แต่แปลว่ายังบ่สะดวกที่สิขาย
ครับที่จะ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ขายครับเพราะว่าอันกำหนดมัน50ตัวครับ
ครับ
โอ
ตอนนี้ได้ 20กว่าตัวนะครับ
้
คือให้แนวทางได้ว่าจะไปเฮ็ดจังได
ครับให้แนวทางแนะนำได้ครับ
ครับ
อ้าว ที่เขาท่าแล้วบัดนี้เนาะสำหรับไอ้ธุรกิจเล็กๆที่บ่นั่น
เขาทาได้ปะ เอ้า คนเฮามันต้องมองจากจุดเล็กๆเด้อย่า
บ่ได้ลงทุนหลาย
ครับผม
เฝ้าไปหามองคันมอง
ครับ
เขาบอกว่า ถ้าเฮาสิลงทุนต้องลงทุนจากหน่อยๆก่อน
ครับแม่นครับ
ถ้าเฮาลงทุนหลายปุ๊บนี่มันอาจสิพังขึ้นลงเลยก็ได้แม่นบ่ล่ะ
มันเจ๊งแล้วมันจะเจ็บโตครับ
แม่น ถ้าเริ่มจากจุดน้อยๆนี่มันสิเริ่มใหญ่ไปเรื่อยเด้
ครับ ครับ
เอาก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้ครับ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 
จังไดก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเสียหลายๆจังไดกับปีใหม่นี่ก็เฮงๆรวยๆเด้อมีโชคมีลาภ
ครับ ครับ
ว่าวันที่3ชักโลดเด้อ
4774ครับ
4774เนี่ยแหละครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับเฮงๆรวยๆโชคลาภหลั่งไหลกันเข้ามาก็ฝาก
ครับ
FC แน่นะครับอันนี้เฮาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเฮาบ่ได้ฟันธงเด้
นี่แหละครับเจ้าของฟาร์มนะครับเจ้าของฟาร์มแบะน้อยๆนี่แหละครับ
ครับ เดี๋ยวจะขึ้นป้ายอยู่ครับ
เจ้าของฟาร์มแบะน้อย
ครับ
ศิริศักดิ์ฟาร์ม
ๆครับครับ
สิริศักดิ์นะเฮียสิริศักดิ์เนาะ
โอ้ศิริศักดิ์ฟาร์มครับ
โอ้ลูกชายครับซื้อลูกชาย
ครับโอ้สิบ่
ครับผม
ของลูกชาย
ว่ามันชื่อสิริศักดิ์
เพิ่น
ครับ
สิริศักดิ์ฟาร์มเนาะ
ครับผม
นี่แหละต่อไปเนี่ยอาจจะมีคนวุ่นเข้ามาเบิ่งกันแพะเบิ่งแกะอยู่นี่บ้าน
ครับผม
มาขอแนวทาง
ครับ
นี่แหละครับถ้าผู้ใดต้องการแนวทางทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเพื่อเป็นอาชีพเสริม
จังที่เขาก็เอิ้นเกษตรบ่ซอ
เอาเกษตรกรนะครับ
โอ้
ครับ
เลี้ยง
จังที่กับเกษตรกรคือกันบ่
อ่า
นี่แหละคือเกษตรกรเลี้ยงแบ้เลยแหละเนี่ย
ครับอยู่อาชีพที่อยู่กับบ้านแล้วมีความสุขขึ้นนี่แหละเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวนี่ครับ
ครับเกษตรกรเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่แหละครับ
ครับ เกษตรกร
อันนี้เขาก็จะเอิ้นเกษตรกรอันนึงเนาะ
ครับ
เกษตรกรล่ะครับนี่แหละคือเกษตรกร
สิตัดออกอยู่ดอกเพราะว่าผมบ่รู้จักนี่ว่าเขาเอิ้นเกษตรกรนี่
นี่แหละคือเกษตรกรตัวจริงเลยนะ
บ่แม่นแต่ปลูกผักนะครับ ครับ
ทำให้ทำหน้าก็เป็นเกษตรกรคือกันอันนี้ก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนี่ยคือเกษตรกรครับอาชีพเกษตรกรรม
ครับ ครับ อืม
ส่งไป
นี่แหละที่สมบูรณ์เป็น คือว่าเป็นอาชีพ
ข้อมูล
ที่
บอกว่าเพิ่นมาถ่าย YouTube
อืม
อ๋อครับ
สปอนเซอร์
ครับผม
ครับผม
ครับ
สปอนเซอร์
แบ็กกราวด์ครับ
ครับครับครับทายทำให้บางที่อาจจะ เอาต่อไปอาจจะโด่งดังไปหนาก็ได้เด้เฮา
ครับ ครับ
อ๋อบ่
เนาะเพราะว่ามันบอก
ครับ
แน่
แน่นอนว่าได้ชีวิต
ครับ
ครับ
คนเฮา
ครับผม
ทุกอย่างมันอยู่ที่การเริ่มต้นนี่แหละถ้าเริ่มต้นได้แล้วมันสิไปเรื่อยๆได้คน
ครับครับลองผิดลองถูกครับ
ครับนี่แหละครับ
จุดเล็กๆนับจากหนึ่งสองสามไปนี่แหละครับ
ครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะเป็นเกษตรกรตัวจริงเนาะครับถ้าตกงานตกการนี่ยังกับ มาลองผิดลองถูกเอาครับ
ทุนบ่ต้องใช้หลายครับ
ทุนบ่หลายครับเริ่มต้นจากเงินหมื่นครับ
หมื่นนี่ครับ ซื้อสองแม่พันธุ์สองตัวพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งก็ได้ครับ
ครับนี่แหละครับ
ทดลองเลี้ยง
ทดลองเลี้ยง แป๊บเดียวก็ได้ผลเพราะ
ครับผม
การ เพาะแพะกับแกะนี่สิคลอดลูกปีละสองครั้ง
ครั้งละ2 ถึง 3
ครั้งละ2 ถึง 3ตัวแต่ละครั้ง ต่อแม่หนึ่ง
มันก็แพร่เร็วตัวจังซั่น
แพร่เร็ว
มันก็เลยแพร่
ได้เงินไวครับ
ได้เงินไวครับ
20 กิโลขายได้เลยครับ
กิโลละปัจจุบันนี่
140
140
140 บาท
ต่อ 1 กิโล
ครับคือหมู
สั่งเบิดโต
บ่แม่นสั่งเนื้อนี่สั่งเบิดโต
เฉพาะแต่เนื้อ
บ่ครับมาโตยกขึ้นตาชั่งนะครับ
เบิดนั่นประมาณ20-30 โล
ประมาณ 20 โลถึง 30 โลตลาดต้องการประมาณ
36 โล
35 36 ลง
ครับครับ
เกินนั่นมันข้ามประเทศหนึ่งเขาเพิ่นว่ามัน
ออเดอร์หลายส่งออกลาวเวียดนามมันเป็นคือลาบก้อยลาบงัวบ้านเฮานี่ครับ
เนื้อฟาน
เนื้อฟานนี่แหละมันก็คือฟานนี่
ครับผม
นี่เขาเอิ้นว่า เลี้ยงผาภาคอีสานตัวนี้
ครับ
เป็นเลี้ยงผานี่นี่
เขาเจ้าเป็นร้านลาบร้านก้อยครับมาแท้อันนั้นมันน่ะลูกอัณฑะมันของอีหยังนี่ มันผสมพันธุ์ดีผู้ใดกินเราก็อันนี้ครับครับความเชื่อครับ
ครับความเชื่อบอกว่ากินแล้วมีพลังวังชา
มีพลังครับผม แม่นนี่หลีครับ
เป็นว่า
แพงที่สุดก็คืออันนั้นแหละส่วนนั้นครับผมไปศึกษาเบิ่งเด้อ
ครับ แล้วบางตัวนี่มันสิใหญ่ขนาดนี้นี่ใหญ่
ครับ ครับ
ลูกอัณฑะมันสิใหญ่
แม่นน่ะคือแพงเมื่อตัวแพงที่สุดคือตรงนั้นครับ
ครับ
ครับ เพราะว่ามันคึกอยู่ตลอดครับแพะนี่เบิดมื้อเบิด
มันแม่นอีหลีแม่นอีหลีการผสมพันธุ์มันอยู่ตลอดครับนี่แหละครับ
นี่แหละสิ่งแรงจูงใจที่ผมเลี้ยง
ครับครับนี่แหละพี่น้องฟังเบิ่งอันนี้คือแรงจูงใจครับ
แกเราอารมณ์ดีครับอ่ะโอเคครับขอบคุณขอบคุณแกครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้
แนวทางว่าจะเป็นแนวทางแบ่แล้วก็แนวทางตัวเลข
แนวทางการสร้างอาชีพครับเกษตรกรรมหรือเกษตรกรเนี่ยแหละครับเลี้ยงแพะเลี้ยงแบะแล้วก็ เข้ากับโชคดีครับ ได้แนวทางตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องอีกมื้อนี้ก็ได้
แม่น
ครับสำหรับงวดวันที่30 ธันวาคม 2563นี่ครับพี่น้องก็ลอง เอาไปเสี่ยงเบิ่งครับ ถ้าถูกใจ
เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
งวดที่แล้วเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชมงวดนี้
วันเกิดผม 0307วันเกิดกับเดือน
วันเกิดมาบวกกับความฝัน
วันเกิดกับเดือนเกิดผมน้ำบวกกับความฝัน ครับผม
เนาะ
คนจะดวงดี
ครับคนจะดวงดีเฮ็ดจังได๋ก็
วันนี้ตามต่อ
ครับผม
ครับตามต่อครับ
เป็นจังไดตัวเลขสิโอเคบ่นะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเสียงจากคุณสุนทรครับ เพิ่นก็เป็นเจ้าของคอก แพะคอกแบะเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่โชคดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือพอแค่นี้แหละครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนที่เขามา รับฟังรับชมครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาครับท่านผู้ชม ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆ จากทางช่องครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงประสบความสำเร็จในทุกๆ สิ่งที่พี่น้องปรารถนาครับ ขอให้โชคดี มีสุขกันทุกๆ คนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ